รีวิวรอกหยดน้ำของ Ashino นะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ สอง รุ่นนะของ Ashino รุ่นดั้งเดิมก็จะเป็น เอ สองศูนย์ศูนย์ หมุนขวา เอ สองศูนย์หนึ่ง หมุนซ้าย ตัวนี้จะมี สอง สีนะครับ มีสีดำทองกับดำม่วงนะ ส่วนสเปคก็ สี่บวกหนึ่ง บี บี รอบ เจ็ดจุดสอง ต่อ หนึ่ง ปรับหน่วง เก้า ระดับ shape มันก็จะประมาณนี้นะครับ Star Drag เป็นสีดำ knob จะเป็นยาง ตัวนี้ราคาประหยัดนะครับ ไม่ถึง สี่ร้อย นะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวที่มาใหม่และขายดีมากนะครับ Bass Max ตัวนี้ ห้าบวกหนึ่ง บี บี รูปโฉมก็จะสวยงามทรงสปอร์ตขึ้นเยอะนะครับ สเปคคร่าวๆก็จะเป็น ห้าบวกหนึ่ง บี บี รอบ เจ็ดจุดสอง ต่อ หนึ่ง เหมือนเดิม ปรับหน่วง เก้า ระดับเหมือนเดิม แต่ว่าเม็ดหน่วงข้างในจะมี สิบสอง เม็ดนะ spool จะเจาะแต่งลดน้ำหนักนะครับ ส่วนชุด Star Drag ก็จะไดสีให้เข้ากับตัวรอกนะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สอง สี มีสีดำทองกับดำแดงนะครับ ก็จะออกทรงสปอร์ตนิดนึง knob จะเป็นยาง พิมพ์โลโก้ Ashino มาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ สีแดงก็สวยนะเนี่ย ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ราคาก็จะสูงขึ้นมากว่าจากตัวตะกี้นิดนึง สนใจสินค้าก็ลองจิ้มที่ตะกร้าสินค้านะครับ ดูราคาสินค้าเผื่อถูกใจหรือใครได้ส่วนลดได้คูปองอะไรก็ลองใช้ซื้อกันนะครับ ขอบคุณครับ